ผืนนี้ที่เธอใช้ตกแต่ง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตุ๊กตาบ้าบีนะคะ คุณผู้ชมค่ะได้เวลาทำกับข้าวอีกแล้
สี ใบหน้า
ว
เมื่อเห็นความ
มื้อนี้ก็จะทำเป็นแกงไก่นะคะ
อัปลักษณ์ ตื่นกลัว
ใส่มะละกอ
จากนั้น
นี่เลย
ก็หิ้วเอาอาหาร
เตรียมเครื่องเคราอะไรไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ไปส่งที่บ้านกำนัน
ไปค่ะคุณผู้ชมไปทำกับข้าวด้วยกันจ้า
ที่มีลูกสาววัยไล่เลี่ยกับของเธอ เล็กที่แทบจะไม่พ้นแดดพ้นฝน
เปิดเตากันเลยนะจ๊ะ
บ้าง ก็ล้อมด้วยไม้บ้าง ใบจากบ้าง
น้ำมันนิดหน่อย
ต่างจากบ้านของแก้วลิบลับ
พริกแกงลงไปเลยนะ
รั้ว ลวดลาย เฮ้ยพวกเรา อีบัวอัปลักษณ์มาว่ะ แหม แปลงร่างแปลงกายเป็นนางฟ้า
เดี๋ยวมันจะกระเด็น
มาทำไมเนี่ย นางกายเป็นนางฟ้าได้ แต่จิตใจฉันอยากเป็นนางฟ้าว่ะ อาจจะเป็นที่นางเอก พูดแล้วจริงๆที่ไม่น่ารัก
เอาแค่พอหอม
เพียง
คุณผู้ชมได้อะไรทานกันจ๊ะ
ก็ไม่ทำให้
แกงไก่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะ
มอง เธอตัวครึ่งหนึ่ง
ชิ
แรง ที่เขา
กลิ่นรุนแรงมาก
ว่า
พอฝนหยุดก็เริ่มอากาศร้อนอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะ
แม่
อืม เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปนะ
เห็นที่ว่า ฉันจะเป็นที่ ตั้งแต่ที่เธอ
แกงแบบมีน้ำหน่อยๆ
แก้ว แก้วที่ใส่ตะกร้าแขวนอยู่ มองหน้าบัวด้วยสายตา
หายเดือดเลย
แค่ท้าทาย อาละวาดแต่เธอจะโยนตะกร้านี้ทิ้ง ทันใด
มะละกอ
เห็นท่าทางของแก้วเช่นนั้น บัวก็รีบขอร้องให้ใจวางตะกร้าคืนมา แก้ว ฉันขอร้อง เป็นตัวเองไปบ้านของตัวเองโมโห คงต้องเอาไปสอนให้เข้าใจหน่อย ตัวอ้อนวอนขอแต่ว่า
มีทั้งเนื้อมีทั้งเครื่องในเลยนะคะคุณผู้ชม
ได้
แกงแบบขลุกขลิก
ได้
เอาละปรุงรสกันเลยดีกว่า
ไปคือมาแลกสุด
เครื่องปรุงก็ปกติเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชม
ตัว คือ
น้ำตาล กะปริมาณกันเอาเองเลยนะ
โอ้
ต้องชิมก่อนแล้วเราจะรู้ว่าเออรสชาติมันเป็นยังไงเนาะ
คุณนายดูสิ เนี่ยเป็นสาวอ้อนนะ
รสดี
รักเลย
ซอสฝาเขียว อุ้ย
คนคนที่มาถึง
แทบกระชอกกระชอก
แก
แล้วก็น้ำมันหอยนิดนึงนะคะ
เราดูไปตามที่เหลือในห้องก็มาเดินหัวเราะและหัวเราะ
จะออกคล้ายๆแกงป่าเนาะ
ที่เห็นวัวรู้สึกเสียใจ
อุ้ย
เขาจึงกอดค้างไว้ ด้วยรู้ว่าต่อเมื่อร้องไห้ขอร้องอ้อนวอนอย่างไร หากลงไปว่าจะกลั่นแกล้งแล้วแก้ว แต่ไปถึง
ง่ายๆแค่นี้เลยค่ะคุณผู้ชมพริกแกงก็ไม่ต้องตามซื้อตามตลาด
ตัว อาจจะ
เดี๋ยวนี้สะดวกสบายขึ้นเยอะเนาะ มาชิมรสชาติกันดีกว่าจ้ะคุณผู้ชม
เขาเป็นแค่ของไม่กลัวที่จะโดนความอัตลักษณ์ของตัวเองอะไรนะ ไม่รู้ตัวเห็นบ้างที่ถือได้เรียนรู้ อยากจะปกครองแบบหาที่คือเขา
จริงๆก็ได้แล้วนะ แต่เราว่าเติม
เขา
ความเค็มไปอีกนิดนึง
แค่ ทางออก
น้ำปลาไปอีกนิดนึงนะคะ
ที่ยืนของโต
ใบโหระพาไปเลย
ตลอดเวลา ที่
ไม่ใช่ใบโหระพานะคุณผู้ชมบอกผิด ใบกะเพราค่ะ
บอกอะไร
เนี่ยค่ะ ขลุกขักครัว
เป็นเพราะอะไร
หอมแล้ว
ที่สุด กว่า
เสร็จเรียบร้อย
ตัว
คุณผู้ชมดู
ที่
อืม คลุกข้าวนะคะ แต่ว่าวันนี้ทอดปลาเค็ม ปลาตัวเล็กๆนะคะ ปลา ปลาข้างเหลืองเค็ม แล้วก็มีปลาหมึกแห้งทอดไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาไว้ทานคู่ด้วยกันเนาะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจัดลงชามกันเลยดีกว่านะคะ
แมวที่น่าสงสารตัวหนึ่ง อาศัยอยู่บ้านที่วัน แต่หากใครใดเปรียบกับลูกของตน เขาก็พร้อมที่จะกางปีกปกป้องลูกเสมอ โดยไม่สนใจถูกผิดเลยสักครั้ง ชาวบ้านต่างก็รู้ดี
ชามเลยนะคะพอดีหนึ่งถ้วยเลยค่ะคุณผู้ชม
ใครใด แก้วร่วมอยู่ด้วย ชาวบ้านก็จะไม่สนใจทั้งสิ้น และยิ่งคน ที่ถูกกลั่นแกล้งรังแกนั้น คือบัว หญิงสาวอัปลักษณ์
เอาเอาเอาแมลงวันก็บินมาตอม ไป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 
ใครให้ความสนใจเลย แต่เมื่อ
นี่ขนาดอาหารสุกใหม่ๆนะเนี่ย แมลงวันยังแบบ
บัวมองภาพเหล่านั้น
โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ
เจ็บปวดในใจ ความเจ็บปวด
ช้อนกลางต้องมา
แกล้งรังแกเสมอมา เจ็บปวดมากแล้ว ตัวเธอยังรู้สึกสงสัยอยู่ตลอดมาด้วยว่า
เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม ช้อนกลางเลยนะ แกงไก่ใส่มะละกอนะคะ หนึ่งถ้วย ทานคู่กับนี่เลย ปลาข้างเหลือง เค็มทอด แล้วก็ปลาหมึกนะ มาค่ะคุณผู้ชม กับข้าวก็เสร็จแล้ว ลงสำรับเรียบร้อยแล้ว เตรียมยกไปทานได้เลย คุณผู้ชมขา ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องตุ๊กตาบ้าบีด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะ ตักข้าวมาทานด้วยกันนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ความสนุกของเธอ